สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อเดงงัวงามครับช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้จะพาไปหาขุดจี่นูนครับมื้อนี้ก็ ติดตามพ่อเดมาครับเดินทางไกลอยู่มื้อนี้ นะครับมื้อนี้ก็เดินทางมาทาง
โคกเขาป่า
โคกบ้านนาคาครับ อยู่อำเภอวาปีปทุมเนี่ยครับ ก็ติดตามพ่อเดมาพร้อมทีมงานหลากหลายชีวิตครับ สิมานบ่มื้อนี้ติดตามมาครับมื้อนี้ นี่ก็เป็นการขุดจี่นูนวิถีแบบบ้านๆครับก็หาอยู่หากินนี่ก็เป็นขวยจี่นูนครับนี่ หาติดตามเมืองว่ามันสิได้หน่อยได้หลายบ่ทีมงานเฮามื้อนี้
หาคนคนกินนุน
หาคนกินนูนจ้ามาเด้อโอ้ยนี่ล่ะ
กินนุนน่ะ
หากไม่
ได้บ่เนาะ
อุปสรรคก็คือ หากไม่หลาย เป็นตาได้เพราะโตปะเนี่ย
มีบ่มีบ่
มีอยู่จ้า
จักตัว
หนึ่งตัว หนึ่งตัว
เอา
สองตัว
เอา ปาดปาด
มีอีกอยู่จ้ามีอีกอยู่
สามตัว
สาม กำลังจบ
เอา โอ้สี่ตัว โอ้ห้าตัวมีคือหมานแท้
ห้าตัว หกเจ็ด
เอามีมันน่ะได้คักได้แน่แท้นี่น่ะ
เจ็ดตัวเลยจ้ายังยังไม่ทันหมด
เอาเอา มีแปด
แปด หมดแล้ว หมดแล้วจ้าเนี่ย
อืม ได้จักตัวทั้งหมด
แปดตัว
ว้าว มันก็เป็นตาได้
เลิศเลิศ
คักด้วยดอก
ผูกบ่คักมัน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  ใช่ล่ะนี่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 ขวยหนึ่งอ่ะ
ใช่ล่ะ
นี่จ้านี่ขวยน้อยๆเนี่ย
คอยน้อยติคอยเนี่ยปลาดู
ขวยน้อยขวยน้อย
คอยน้อยใส่ดอก
ก็สิมีดอกเนี่ยตัวหนึ่งนี่แหละ มีตัวบ่ล่ะ คือมีดอ่อนซ้อน
กี่ตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว โอ้ยกระสวมกับข่อยมันเนาะ
อืมอันนี้ขวยน้อย
ไม่ใช่แอด เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เอาหยังคักๆกันเอาหยัง โอ้ย ไม่แอดแล้วจกกินนุน ได้บ่ โอ้ยบ่หมานบ่หมานบ่หมาน บ่หมานคือสาวน้อย มีอีกว่าตัว โอ้ตัวเดี แล้ว
ตัวเดียว
ไปบ่เนี่ย
หูละตัว ทั้งหูผูกผูกกับแปดตัวเจ็ด
แล้วเราได้
อื
ตัว
หูหลายอ่ะ
ม
ทั้งหม่องกะสี่ตัวห้า
คลิปนี้พ่อยินดีก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องก็ครับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาครับหาอยู่หากินก็ได้กินนุ่นก็เอาได้เฮ็ดก็เอาครับเข้าโคกเข้าป่า
วางสั้นสิเดิน
เที่ว่าที่หาอยู่หากินได้ก็ โอ้ออกจากบ้านมาไกลครับ
บ่ได้ซ้ำติ
มื้อนี้ก็มาฮอด ตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมหมดแล้วครับมื้อนี้มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้ นี่แหละครับ หลังจากที่หาอยู่หากินเป็นชั่วโมงครับ อันนี้ก็ของแต่ละคนครับนี่ได้หลายอยู่ครับมื้อนี้กินนุ่น
ไปแกงน้องนี่ถ้าน้องเจ้าไป
เต็มคูเต็มตา ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเยี่ยมแน่เป็นกำลังใจ
เจ้าบ่เอาก็
ทีมงานเฮาก็มาหลากหลายคนครับแต่ว่าก็พ่อเด็กก็บ่ได้ถ่ายทุกๆคนเพราะว่า
หากินนู่นอีกแหละ
ต่างคนต่างไปแ
มื้อเนี่ย
หากินนู้นคือเก่าละจ้า
ต่ละซอกแต่ละซอย ต่างคนต่างไปครับก็ได้ถ่ายแ
มื้อนี้ก็เลย มื้อใด
ไป
ค่
ก็หาแต่กินนู้นก็
คนสองคนก็มา
สิมานบ่มื้อเนี่ย
ก็ได้แต่ว่าเบิ่งผลงานครับ
ใช่ล่ะ
หลังจากที่เสร็จจาก
จ้าเคยนี่บางไงเลย
อืด
ภารกิจ
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
คนบักใหญ่เลย
ก็พากันได้หลายอยู่ครับ
เคยบางไงเป็นตะหลายตัวค่ะ
กินนุ่นมื้อนี้หมานได้กินนุ่นเฮ็ดบ่ได้ครับมื้อนี้
เอาลองมึงดู
เนี่ยกลนลงอ่ะ
ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆแน่เป็นกำลังใจ
โอ้อ่อนซ้อนเนี่ย
แบบ
ไปได้บ่ล่ะ
วิถีบ้านๆเนาะครับ หาอยู่หากินไป
ใช่คอยแน่คอยแน่
รูปแบบชนบทบ้านนอกคอกนา
ขอทางไม่อีกแล้ว
แอบนะ ป๊าดของเมียแอด พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาคักเอาแนวผู้เดียวคักเนาะ เฮ้ย หมุนป้าเนาะ หัว หัว โอ้ โห นี่ของเมียแอด
ชิวๆพี่น้อง
อันนี้ของเมียน้อย
ของคุณลุง
อันนี้ของนางลุง นางลุงได้เห็ด อันนี้ของนางกบ
ได้เสียง มีดอกเดียว
ได้หน่อยก็มู
นี่ก็บ่ถึงหรอก
มันมีดอกเดียวนี่ นี่อีก มันต้องได้หรอแม่
ต้องได้ละ
เออ
เกินความสามารถดอก
คือว่า
คือคือ
คือสิโอ้ยมันควายใหญ่เนาะบ่ได้บ่แม่นดอกมันต้องได้ล่ะ
ใกล้สิฮอดแล้ว
โอ้เบิ่งเบิ่งผู้หนึ่งพุ่น นางลุงคนอยู่ทางพุ่นนางลุง นางลุงเอ้ยได้บ่นางลุง
แต่คืออยู่เนี่ย
พุ่นนางลุงพุ่น
แต่ว่าเลิกค่ะ
พุ่นไม่ใช่แอดนะพุ่น
เลิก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 
เลิกสิ โอ้ไม่ใช่แอดไม่ใช่แอดมานมานเด้แต่ละมื้อนี่
เลิกอยู่เลิกอยู่
พุ่นนางลุงอยู่ทางพุ่น ใกล้ไปเด้อ ใกล้ถึงไป
ไปนี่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 ถึงแล้ว เออ บ่กล้าใบ
เอา หนึ่งตัว
บ่กล้าจับเนาะ
ข่อยใหญ่ๆสิมีจักตัว
สอง สี่
สี่ตัว
ห้าตัว
มันก็สมข่อยใหญ่อยู่กำลังสั้นน่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันเป็นโพงติน้อย
เป็นผง เป็นผงคือยังผงให้ปวกล่ะ
อืม
พุ่นน่ะ มันอยู่ในผงเลยมันเห็ดผงพุ่นน่ะเห็นบ่
อืม
พุ่นน่ะ มันเห็นมันนั่นน่ะนั่นน่ะมันเห็นเป็นผงเลยเด้พุ่นน่ะ
เอ๊ะคือว่าพ่อหลายๆสิจักเที่ยวะอืม
ใช่ป่ะ
ใส่ใส่ใส่ เป็นตะหมานก็เนี่ยแต่น้อยมีหมุนยุ่งยงยุ่งยังเลยเตะ
นี่ไง หมุนอยู่หมุนอยู่อยู่
อืม
เอ้ย
อ๋อ
มัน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 จ้ามันจ้า
นางน้อยคือหมานแต่นี่น่ะ คนบ่ได้กับหมานบ่นั่น
ย่านแต่มันสับล่ะ
อืม จักโตแล้วจักโตแล้วน้อย
นั่นน่ะ
มันข่อยใหญ่เนาะมันก็สิหลายอยู่แล้ว
หลายตัวแล้วได้สิบกว่าตัวแล้วสิ
อืมน่ะ
ว่าท่านเหมือดอยู่
ไอ้น่ะ
<laughs> อิ้ว นั่นน่ะพุ่นน่ะ
มาเบิ่งเด้อเมียแอดเด้อเมียน้อยหมานบักคัก มี
เอ
น่ะ
อ มันคักมันเนี่ย
มี
เออเป็นสิ
น้อยได้จักโตแล้วน้อย
ตายตายตายทั้งกินนุ่นน้อย
แม่นกินน้อยๆก็อยู่นำกันเนี่ย
อันนี้ดาบหมุนกินเลย พุ่นน่ะ
อื
<laughs> หมดไป
ม หมดไป
หมดแล้วหมดแล้ว หมด
ไป
แล้ว นี่ไงคือตายตายตาย
มีได้จักตัวน้อยหมานหมานเบิ่งว่า
สอง สี่ สี่
อืม
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัว
ปลาได้หัวสิบเจ็ดตัวข่อยเนี่ยม
สิบแปดสิบเก้า สิบีเก้าตัวกับมันตัวน้อยนี่
โอ
ขว้ยเดียวขวยเดียวเป็นตำวันบ่
โอ้ข่อยเดียว เป็นตำมันของน้องนี่น่ะ
มาเด้อพี่น้อง
เออ
มากล ขวยหนึ่งได้พอสิบเจ็ดสิบแปดตัวสิบเก้าตัวเฮ็ดจังใดได้
<laughs>
อันเนี้ยก้นสามขวยแล้วเนี่ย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 ้
โอ ยของก็สิมากวนเนาะแบบวันนี้แม่พ่อข่อยมัน
จ้า ก้นสามขวย
อืม
หางก็ล้งรถว่าหัน
มันก็ลงโหลดมากวนหมานบักคัก
มันค่ะโอ้เป็นซี่ก็สิได้กินอยู่ดอก
เมียไม่ใช่แอดเด้อได้บักหลาย
ไปไป พ่ออีกนะเด้อมันหมานเด้อปูเอ้ย
อืม มันมันเด้อบัดเนี้ย
มันหมานเด้อปู